บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ลงทะเบียนเรียบร้อย 5 กันยาถึง 31 ตุลาคม 2565 ใครไม่ผ่านอุทธรณ์ไปประกาศรายชื่อน่าจะวันที่ 23หรือไม่ก็ 30 ท้ายๆเดือนมกราคมนี้แหละครับ ปีนี้แหละครับผมแล้วก็ ใช้บัตรวันที่ 1 มีนาคม 66 นะครับแล้วที่สำคัญยืนยันตัวตนกรุงไทยออมสินธกสใกล้บ้านท่านครับผมแล้วก็ที่สำคัญการใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนนะครับ รอบนี้ครับผมแจ้งให้ทราบครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ลงทะเบียนเรียบร้อย 5 กันยาถึง 31 ตุลาคม 2565 ใครไม่ผ่านอุทธรณ์ไปประกาศรายชื่อน่าจะวันที่ 23หรือไม่ก็ 30 ท้ายๆเดือนมกราคมนี้แหละครับ ปีนี้แหละครับผมแล้วก็ ใช้บัตรวันที่ 1 มีนาคม 66 นะครับแล้วที่สำคัญยืนยันตัวตนกรุงไทยออมสินธกสใกล้บ้านท่านครับผมแล้วก็ที่สำคัญการใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนนะครับ รอบนี้ครับผมแจ้งให้ทราบครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ลงทะเบียนเรียบร้อย 5 กันยาถึง 31 ตุลาคม 2565 ใครไม่ผ่านอุทธรณ์ไปประกาศรายชื่อน่าจะวันที่ 23หรือไม่ก็ 30 ท้ายๆเดือนมกราคมนี้แหละครับ ปีนี้แหละครับผมแล้วก็ ใช้บัตรวันที่ 1 มีนาคม 66 นะครับแล้วที่สำคัญยืนยันตัวตนกรุงไทยออมสินธกสใกล้บ้านท่านครับผมแล้วก็ที่สำคัญการใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนนะครับ รอบนี้ครับผมแจ้งให้ทราบครับ